สวัสดีค่ะ
อ่ะแนะนำตัวกับเอ่อจังหวัดค่ะ
นาฟฉัตรธนันปัตตานีค่ะ
อ่ะถามวันนี้ความมั่นใจของเรามีประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
ความมั่นใจเต็มสิบค่ะ เพราะว่าชุดทั้งสองชุดที่เดินก็พี่แพทเป็นคนดีไซน์ให้ค่ะ ก็มั่นใจว่าพี่สาวต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนาฟอยู่แล้ว
ชุดไทยสวยมากสวยเงิน
ใช่ ดีใจแล้วก็พี่แพทมาเชียร์ด้วยที่บ้านทุกคนแบบมาเชียร์เลยกำลังใจก็เลยแบบเต็มที่มากๆค่ะ
อ่ะอย่างกว่าจะมาถึงรอบวันนี้อย่างนับก่อนนั้นคือบอกว่าคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ที่เมนต์มาให้เราปรับปรุงเราได้ปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้าง
จริงๆ หนูปรับทุกอย่างเลยนะคะ ในเรื่องของคอบ่าไหล่ก็ปรับให้แล้วค่ะ ไปสลายโบท็อกให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สลายโบท็อกเสร็จไปลงคอร์สพิลาทิสต่อเพื่อยื่นกล้ามเนื้อเนอะให้ตัวเราดูแบบ ไม่ได้ดูหลังห่อตลอดเวลาค่ะ
อย่างไรคนอย่างพี่กระเทยบอกว่าอยากให้คอเราหงเราสามารถทำได้โดยธรรมชาติหรือยัง
จริงๆ มันต้องคลายกล้ามเนื้อที่เป็นออฟฟิศซินโดรมก่อนค่ะ
อ่า
พอคลายเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูไปฉีดคอลลาหงให้ แต่ว่าช่วงนี้ออกจากกองไม่ได้นะคะ ต้องทำงานให้กอง เอ็ม ยู ที ค่ะ
อืมวันนี้เราพอใจกับ performance เรายังไงบ้าง
จริงๆที่บ้านหนูบอกว่าเต็มสิบให้สิบเลย
อันนะพี่ขออนุญาตถามถึงเออ
อันนี้
ก่อนหน้านี้ที่
เรา อันนี้มัน
มันมีเป็นคลิปไวรัลเกี่ยวกับเรื่องการมอบสายสะพาย และเราไม่ได้ไหว้บอสณวัฒน์จริงๆคนอื่นเขาไหว้กันมันเกิดอะไรขึ้นยังไงนะมีอะไรอยากจะแก้ตัวไหม
คือวันนั้นชุดหนูอะค่ะ ด้วยความที่น้ำหนักตัวหนูลงเนอะแล้วสัดส่วนหนูมันเล็กลงหมดเลย แล้วชุดหนูวันนั้นที่ใส่อะคือมันจะหลุด หนูก็เลยเลือกจับชุด เพราะว่าหนูกลัวชุดหลุดเดี๋ยวมันจะเป็นไวรัลหนักกว่าหนูไม่ไม่ไหวหนูก็เลยโอเค หนูก็ได้ทำการแบบว่าปรับในเรื่องของชุดแล้ว เพราะว่าสิบสองชุดที่สั่งตัดมาก็คือใส่ไม่ได้ค่ะต้องแก้
หรืออาจจะเป็นเพราะเราตื่นเต้นด้วย มันก็เลยทำให้เกิดแบบว่าไม่ได้คิดถึงขั้นตรงนั้นหรืออะไรยังไงอะไร
ก็ตื่นเต้นด้วย ก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ ดีใจ
คิดว่ามันจะเกิดดราม่าขึ้นนะคนเอาแบบว่าหรือมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเป็นดราม่าหนูขอโทษด้วยค่ะทีหลังหนูจะมือไม้อ่อนนะคะ จะ มีสติอยู่ตลอดว่าโอเคยกมือไหว้
ได้มีการไปคุยกับขอโทษพี่ณวัฒน์อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้
ยังไม่มีเวลาคุยกับบอสเลยค่ะ จริงๆ อยากจะคุยกับบอสเรื่องโปรเจกต์ที่อยากจะเสนอบอสอยู่
เออเรื่องนี้หรือเปล่ามันทำให้หนูเป็นความแบบกดดันด้วยจนทำให้เมื่อวานมีการไลฟ์ขายของแล้วหนูร้องไห้ออกมา
จริงๆ เมื่อวานที่ร้องไห้เลยคือเหนื่อยมากๆ แบบว่าแล้วเราไม่เคยจากบ้านเนอะ <laughs> ไม่เคยจากบ้านบอกปกติจากมาแค่วันเดียวพี่สาวก็โทรตามแล้วแต่อันนี้ก็คือจากมาสามวันพี่สาวติดต่อไม่ได้ พี่สาวโทรมาก็คือบอกว่าเออไลฟ์สดอยู่แค่นี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปกติพี่แพทนอนแล้วสองทุ่มแต่เมื่อวานนะมาไลฟ์สามทุ่มครึ่งพี่แพทก็เข้ามาช่วยนะกดตะกร้า ซึ่งที่บ้านอ่ะมีน้ำพริกอยู่แล้วประมาณ
คนเดียวกับหนึ่งกับสาม
ยี่สิบสามสิบกระปุก แต่พี่แพทก็ช่วยกดเพิ่มไปอีก ก็คือแบบหนูไม่อยากเดือดร้อนที่บ้าน แล้วก็ไม่ได้อยากเดือดร้อนแฟนคลับที่มาตามหรือว่ามาดูด้วย คือไม่อยากกดดันใครเลย บวกกับเมื่อวาน เพื่อนๆหลาย ๆ คนก็ที่นั่งอยู่รอบๆ ก็คือเขาทำยอดไม่ถึงแล้วเขาก็ร้องไห้ บางคนนั่งหลับคาไลฟ์สด
เห็นพอเราได้ยอดเต็มเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีการไปช่วยเพื่อนไลฟ์ขายของด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคือเมื่อวานนะถ้าใครได้ได้ยอดเสร็จแล้วอะกลับได้แต่ว่า หนูไม่อยากทิ้งเพื่อนเลยอะหนูรู้ว่าหนูเข้าใจความรู้สึกว่าการที่กว่าเราจะทำยอดได้อะคือมัน มันยากนะแล้วก็เมื่อวานอะทุกคนเหนื่อยมากๆเพราะว่าซ้อมแบบสองชั่วโมงกว่ากว่าจะแบบ กว่าจะได้กว่าจะแบบ กว่าจะซ้อมเสร็จแล้วต้องมาไลฟ์สดเพื่อทำยอดอีกเพื่อนๆก็เครียดแล้วพอเราเห็นแบบ อย่างสาแก้วเดินร้องไห้ คนรอบข้างทุกคนร้องไห้หมดทุกคนนอยทุกคนแบบ หนูก็เลยหดหู่นิดนึงแต่หนูเข้าใจหนูเข้าใจบริบทของของเวทีหนูเข้าใจจุดประสงค์ของบอสที่อยากจะให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยสามารถหารายได้เสริมจากการไลฟ์สด
แต่เราก็ร้องไห้ด้วย
ใช่
มัน เออมันเป็นวิธีวินาทีนั้นคือยังไงทำไมเราเสียน้ำตา
คือเห็นเพื่อนๆร้องไห้ด้วยแล้วก็พี่แพทก็คือมาช่วยกดตะกร้าทุกรอบเลย
เพราะหลายคนมองว่าเราเป็นเราเคยขายของเป็นอินฟลูมาก่อนแต่ทำไมเรา กดตะกร้าเราโดนกดดันจนน้ำตาไหล
คือจริงๆการขายของของนับนับเป็นผู้บริหารเนอะแล้วก็นับขายนับจะขึ้นไลฟ์แค่รอบเดียวประมาณสี่ชั่วโมงประมาณนี้จะไม่เคยแบบว่าขึ้นไลฟ์วันหนึ่งห้ารอบหกรอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกครั้งที่นับไลฟ์นับจะให้ทุกคนอะจอยแต่ว่าอันเนี้ยทุกครั้งที่ไลฟ์ก็อาจจะแบบ ต้องเร่งยอดนิดนึง
อ่าอันนะพี่ขอถามเรื่องนึงย้อนกลับไปวันนั้นที่เราพูดบนเวทีว่าเราตายตั้งแต่เด็ก
เราเสียชีวิตตั้งตั้งแต่เด็ก
เสียชีวิตตั้งแต่เด็ก มันเราจะเป็นมีม
มันมันช็อตยังไงบ้าง
มันยังไงลูกมันยังไงมันมันที่ไปที่มาของการเราจะสื่อมีมอย่างนี้อะไร
มีม
หนูตื่นเต้นค่ะหนูก็ไม่เคยแบบหนูอาจจะเป็นแม่ค้าไลฟ์สดแบบบริบทผู้บริหารเนอะไม่เคยมาเป็นแบบ นางงามหรืออะไรอันนี้ก็ใหม่มากๆแล้วการพูด speech ก็คือถือว่าเป็นของแข็งของหนูมากๆอย่างวันนั้นที่พี่นิ้งเขาให้สัมภาษณ์กว่าเขาจะพูดได้เก่งพูดได้ดีก็เขาพัฒนามาสองปีซึ่งหนูก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
หลายคนบอกว่าเราท่องจำมากเกินไปหรือเปล่า
หนูว่าหนูตื่นเต้นค่ะเพราะว่าถ้าท่องจำมันมันมันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นน่ะ
มันก็เลยออกมาเป็น
ถ้าท่องจำหนูว่าหนูไม่น่าพลาดเพราะว่าเรื่องความจำในระยะสั้นหนูแม่นมาก
เออ
แต่ถ้าแต่ถ้าขยับไปกว่านี้
ๆยาวกว่านี้หนูจำไม่ได้แล้ว
แต่น้ำสิพอเรามันตัดเป็นมีมหลายคนยิ้มไปกับมันรู้สึกว่าอ้าว
บางคนบอกว่าขอบคุณนะที่ทำให้สถานการณ์ตอนนี้เครียดมากๆเลยแต่เห็นคลิปนี้แล้วขำ
แสดงว่าเป็นการมอบความสุขเล็กๆน้อยๆที่ให้คนยิ้มได้
ใช่
เรายืนยันว่าเราไม่ได้เสียชีวิตตั้งแต่เด็ก
ยังอยู่
หนูยังอยู่ค่ะยังจับเนื้อต้องตัวได้ค่ะยังอยู่ในเส้นทางนี้แล้วอยากให้ทุกคนแบบติดตามนับในเส้นทางนางงามด้วยค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้สภาพจิตใจตอนนี้เขาเหมือนการประกวดขนาดไหนให้ตัวเองกี่คะแนน
หนูพัฒนาตัวเองทุกวันบวกกับว่าหนูได้ roommate ก็คือหนูทำการ steal ห้องเนอะก็คือเลือก roommate roommate หนูก็คือ โอเคแบบว่า เขามีลูกสองลูกผู้หญิงทั้งสองคนแล้วพอเขาห่างบ้านมา แล้วพอเขาเห็นหนูอะเขาเอ็นดูหนูเขาก็เลยเหมือนเห็นหนูเป็นลูกอีกคนนึงก็เลยทำผมให้หนูทุกเช้า
แล้วคือถักเปียให้เราอย่างนี้
มัดสองแก่ไม่ใช่ค่ะก็ทำผมให้ใดๆสู้
สู้นะจ๊ะคุณนาสู้ไหม
อ่ะหนูนับจะสู้ต่อไปนะคะอีกสองอาทิตย์
ค่ะ สู้ค่ะสู้อย่า
ให้มันเสียงดูหนักได้กว่านี้เลย
ให้เข้มแข็งหน่อย
อ่ะไม่ไม่ไม่
สู้ค่ะ
เช็คความพร้อมตัวเองหน่อยว่าจะถอนตัวจากการเอ่อการทันไหม
จริงๆไม่ได้มีแผนนี้ในหัวเลยคิดว่าในทุกๆวันเราจะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
แต่มันก็มีดราม่าด้วย
เอาอีกแล้ว
ดราม่าเรื่อง roommate เราใช้ roommate เราแบบ
ใช่วันนั้นคนวันนั้นคนดูประมาณ
ทำผม
สี่พัน คนแล้วก็มีแฟนๆนางงามมาบอกว่า ทำไมต้องใช้ roommate ทำผมแต่จริงๆอย่างที่หนูบอกไปเลยว่า roommate หนูก็คือเขามีลูกสองแล้วเขาแบบเออเขาเห็นหนูเขาก็เอ็นดูหนูเป็นลูกเขาก็ทำผมให้หนูแล้วก็ในการคุยกันอ่ะคือคือคุยกันรู้เรื่องแล้วก็บูสต์กันทุกวันถือว่าเป็นพลังดีๆ
ฝากถึงอะไรกับแฟนๆที่คอยเชียร์แล้วก็
อ่ะนี่อ่ะ
นี่อันนี้ roommate
อ่ะ roommate ไปเออ
ขอฝาก roommate ด้วยค่ะ
อ่ะฝากเนื้อฝากตัว
อ่ะ
แนะนำตัวเร็วพี่แอน
ฝากให้
ค่ะ ชื่อแอนนี่นะคะ Miss Universe พระนครศรีอยุธยาค่ะ ไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะ แม่ๆ แล้วก็แฟนนางงามทุกท่านด้วยนะคะ
ฝากแม่แอนด้วย
เป็นยังไงบ้างคะแก้ข่าวอะไรไหมที่แบบว่าดราม่าที่ผ่านมา
ดราม่ายังไงนะ
ดราม่าที่บอกว่าพี่แอนทำผมให้นะไม่สามารถทำให้ได้
ไม่ไม่ใช่ค่ะ คือจริงๆอะก็ช่วยเหลือกันค่ะ อยู่ในห้องเป็น roommate กันน้าอะก็ช่วยแอนไลฟ์แล้วก็ช่วยแบบขายของช่วยกันเกื้อกูลกันตลอดเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากเราสองคนด้วยนะค
ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะ